สวัสดีครับ สายขนมต่างๆนะครับ ที่ทำขนมไทยเกี่ยวกับใช้มะพร้าวฝอยนะครับ วันนี้ผมมีหัวขูดมานำเสนอนะครับ หัวขูดใช้งานนะครับ ขูดมะพร้าวฝอยแบบนี้นะครับ เอาไปใช้งานได้นะครับ สะดวกนะครับ แบบใช้กับสว่านนะครับ เน้นใช้กับสว่านรอบต่ำนะครับ ท่านมีสว่านแบตเตอรี่ก็ใช้ได้นะครับ แต่ถ้าสว่านไฟฟ้าแนะนำไม่ใช้รอบต่ำนะครับ ต้องรอบไม่เกิน 1,000 รอบนะครับ จะมีสว่านแบบ รอบช้านะครับ ลูกค้าต้องไปใช้กับสว่านรอบช้านะ ถ้าใช้กับสว่านรอบเยอะเนื้อมันจะละเอียดไปนะครับ จะควบคุมไม่ได้นะครับ ลูกค้า สนใจก็สามารถสอบถามได้นะครับ ดูคลิปเพิ่มเติมได้นะครับ ช่างมีลงไว้ให้ดูนะครับ นะครับ ศึกษาดูก่อน มีหลายขนาดนะครับ หลายเบอร์หลายไซส์นะครับ ให้ดูเนี่ยครับ จะได้เนื้อมะพร้าวแบบนี้นะครับ ท่านใดที่ใช้งานอยู่แล้วก็ดูคลิปได้นะครับ เห็นวิธีการใช้นะครับ เห็นไหมช่างจะไม่กดลงไปตรงๆนะครับ จะใช้ เอียงข้างนะครับ ตะแคงนะครับ เพราะ จุดที่ สัมผัสเนื้อมะพร้าวและก็กินเนื้อมะพร้าวจะอยู่ด้านข้างนะครับ ถ้าเรากดตรงๆมันจะ บดนะครับ มันจะไม่เคยกินเนื้อนะครับ จะอยู่แบบนี้นะครับ ใช้แบบนี้เห็นไหมครับ ช่างจะ ทดลองแล้วขูดให้ลูกค้าดูอยู่นะครับผมสนใจก็สามารถติดต่อคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ